สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา ต่อจากตอนที่แล้วซึ่งเป็นมหากาพย์ย้ายประเทศ วันนี้เราจะมาแชร์ สิบ ข้อควรทำในการย้ายประเทศ เพื่อให้เราสามารถย้ายประเทศได้อย่าง smooth ขึ้น แล้วก็ปรับตัวได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้แค่สำหรับตอนย้ายประเทศ แต่ว่าเวลาย้ายบ้านหรือย้ายที่อยู่เราก็คิดว่าเออมันน่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่ง อี พี เนี้ยจะเน้นไปเรื่องด้านกายภาพ พวกเอกสารหรือว่าที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การซื้อของเข้าบ้านมากกว่า ส่วนเรื่องสภาพจิตใจหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกในการย้ายบ้านหรือย้ายประเทศเนี่ย เดี๋ยวเราไปคุยกันใน อี พี ถัดไป ก็เดี๋ยว อี พี เนี้ยเราแบ่งเป็น สอง part part แรกก็คือก่อนไป แล้ว part ที่สองก็คือเมื่อไปถึงเป็น part ละ ห้า ข้อ เอ่อ มันจะมีข้อ ศูนย์จุดห้า เราไม่นับเป็นข้อหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าก่อนไปก็คือควรทำวีซ่าจองตั๋วเครื่องบิน แล้วก็เช็ควันหมดอายุพาสปอร์ตให้เรียบร้อย จะได้ไม่มีปัญหานะ แต่นี้เราข้ามๆไปเรารู้สึกว่ามันเป็น common sense ข้อแรกก็คือให้ทำการบ้านก่อนไปเลย research หรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองนั้นหรือประเทศนั้น ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศร้อนหรือหนาวอะไรยังไง ระบบสาธารณสุขว่าถ้าเราไปแล้วเนี่ยประกันเป็นยังไง มีสวัสดิการการรักษาพยาบาลแบบครอบคลุมขนาดไหน เพราะบางประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือว่า Nordic countries พวกสวีเดนที่เราเคยไปอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุม เราก็ไม่ต้องกังวลมากเมื่อเราไปถึง อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะจ่ายค่าประกันให้รัฐบาลทุกๆเดือนนะ ถ้าจำไม่ผิดทุกๆเดือนหรือทุกๆปี แล้วพอถึงเวลาไปรักษาจริงเนี่ยเราก็จ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศแบบอเมริกาเป็นต้นอย่างเงี้ยก็ไม่มี universal healthcare ก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็จะได้วางแผนเตรียมตัวเรื่องสุขภาพได้ถูก โดยเฉพาะคนที่ย้ายคนเดียว เรารู้สึกว่าเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องโรงพยาบาลเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็ควร research เรื่องกฎหมายของแต่ละประเทศว่ามีข้อห้ามอะไรที่มันไม่เหมือนไทยบ้าง ซึ่งแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปแน่นอน อย่างเช่นที่สิงคโปร์เนี่ยห้าม be naked ก็คือห้ามโป๊แม้กระทั่งอยู่ในบ้านตัวเอง ก็คือถ้าสมมุติว่าวันนึงเราเดินออกมาจากห้องน้ำไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วมีคนมองเข้ามาจากข้างนอก จะถือว่าเราผิด ดังนั้นเรื่องอะไรพวกนี้เราก็ควรรู้ไว้ด้วย แล้วก็เรื่องระบบไฟฟ้าระบบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย อันนี้รู้ไว้ก็ดี เวลาเราย้ายประเทศเนี่ยเราจะพยายามไม่เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าจากประเทศหนึ่งไปใช้อีกประเทศหนึ่ง นอกจากเราจะย้ายแค่ในยุโรป ดังนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะเน้นซื้อใหม่ เดี๋ยวไปพูดเรื่องนี้ตอนที่เราพูดเรื่องซื้อของเข้าบ้านอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้ดูด้วยว่าประเทศเนี้ยใช้หรือเมืองเนี้ยใช้ cash เงินสด หรือว่าใช้การ์ดหรือว่าแอปเป็นหลัก แต่ว่าเวลาที่เราย้ายเนี่ยเราก็ควรจะเอาไปทั้งสองอย่างก็คือเอาทั้งเครดิตหรือเดบิตการ์ดไป แล้วก็พกเงินสดไปด้วย ตอนที่เรามาสิงคโปร์ครั้งแรก เรามีข้อผิดพลาดครั้งใหญ่มาก คือเราไม่ได้เอาเงินสดมาด้วย เพราะเราคิดว่าเออสิงคโปร์ยังไงมันก็ต้องมี เอ ที เอ็ม แต่ปัญหาก็คือตอนที่เรามาถึงเนี่ยเรามาถึงในช่วงโควิด แล้วมาถึงปุ๊บต้องกักตัวเลย แล้วตอนที่กำลังจะขึ้นรถบัสไปที่กักตัวไปโรงแรม เราก็ถามเขาว่าเออเราขอไปกดเงินได้ไหม เพราะเราไม่มีเงินสดติดตัวมาเลย เรามีแต่แบบการ์ดเต็มไปหมด แล้วก็มีเงินสดที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าแบบพวกยูโร เราไม่ได้แลกเงินสิงคโปร์มาก่อนเขาก็ไม่ให้เราไป เขาบอกไม่ได้ มันเป็นมาตรการทุกคนห้ามไปไหน เราก็กักตัวในโรงแรมสองสัปดาห์โดยที่ไม่มีเงินสด ซึ่งมันก็ค่อนข้าง ลำบาก เพราะว่าเราก็ซื้ออะไรเข้ามากินก็ไม่ได้ ก็คือเดบิตหรือ credit card ที่เราเอามาจากประเทศอื่นอะมันก็ใช้กับแบบบางแอป แบบพวกแอปสั่งอาหารที่นี่ไม่ได้เหมือนกัน ตอนนั้นก็คือลำบากมาก แล้วก็ผู้คนเป็นยังไง อันนี้เราจะพยายามไม่ stereotype แต่ว่าบางทีมันมันช่วยจริงๆนะในการที่พยายามจะเรียนรู้หรือว่าหาข้อมูลว่าผู้คนแต่ละประเทศนั้นเป็นยังไง อย่างเช่นคน Swedish ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคนเงียบๆ คนญี่ปุ่นก็จะเป็นคนแบบขรึมๆหน่อย เวลาขึ้นรถไฟเราก็จะรู้ว่าเราห้ามเสียงดัง ข้อมูลพวกนี้เรารู้สึกว่ายิ่งรู้เยอะมากเท่าไหร่ มันจะทำให้ transition มันจะทำให้การปรับตัวของเราเวลาที่เราไปถึงมันง่ายขึ้นเท่านั้น อ่ะ หมดข้อแรก ต่อไปข้อ สอง ก็คือการแพ็คกระเป๋า เวลาที่เราย้ายเนี่ยด้วยความที่เราย้ายมาเยอะ แล้วเราไม่ได้ย้ายจากไทยไปประเทศอื่น เราย้ายจากประเทศที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดของเราไปอีกประเทศหนึ่งที่ก็ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดของเรา ดังนั้นเวลาย้ายก็คือย้ายทั้งหมดออกจากบ้านก็ย้ายไปเหมือนเอาทั้งชีวิตไปด้วย ดังนั้นเวลาเราย้ายคือของมันจะเยอะมาก เราก็ต้องมี priority ว่าเราจะเอาอะไรไป หรือว่าเราจะทิ้งอะไร หรือเราจะขายอะไร สิ่งที่เราคิดว่าควรเอาไปและจำเป็นโดยเฉพาะจากไทยนะ ก็คือยา contact lens พวกอะแดปเตอร์ แล้วก็คอมที่เป็นมีแป้นพิมพ์ไทย แล้วก็พวกผงอาหารไทย ไปดูทีละอย่างยาเนี่ยเเรารู้สึกว่าประเทศไทยมันค่อนข้างแบบ accessible มันหาง่ายมาก เราสามารถหายาในประเทศไทยได้หลากหลายมาก แต่พอไปอยู่ประเทศอื่นอะบางทียานั้นอะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ในการซื้อ เราไม่สามารถซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้ contact lens ก็เหมือนกัน ง่ายสุดก็คือซื้อจากไทยไปเอาไปเลยสำหรับปีหนึ่งสองปีอะไรก็ว่าไป เพราะว่ามันก็มีอายุอยู่ได้นานมันเวลาที่เราไปต่างประเทศอย่างยุโรปหรือว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องไปตรวจสายตา ซึ่งก็จะเสียเงิน contact lens ที่นู่นก็จะแพงกว่าที่ไทย เราก็เลยรู้สึกว่าเอาไปจากไทยง่ายกว่า พวกอะแดปเตอร์ก็จริงๆหาที่นู่นก็ได้ แต่เราก็ต้องเตรียมไปเพราะบางทีไปถึงแล้วมันต้องใช้เลย ไม่มีเวลาออกไปซื้อ แล้วก็มีคอมที่มีแป้นพิมพ์ไทย อันนี้จำเป็น เพราะว่าตอนที่เราซื้อคอมเนี่ยเราซื้อที่ต่างประเทศ แล้วก็เป็นแป้นพิมพ์อเมริกันก็คือไม่มีภาษาไทย เวลาพิมพ์ก็ต้องเข้าทรงอะว่าคุ้นๆว่านอนหนูอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยกอไก่อยู่ตรงนั้น มันก็จะลำบากนิดนึง เราว่าก็เตรียมไปเลย หรือว่าแบบ ซื้อคีย์บอร์ดแยกอย่างนี้ไปก็ได้นะ ตอนเรากลับไทยเราก็ไปซื้อมา แล้วก็มาต่อคอมก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็พวกผงอาหารไทย แต่ว่าหลังๆก็ร้านเอเชียก็เริ่มมีขายเยอะแล้วนี่ไม่ต้องเอาไปก็ได้ แต่ว่าเผื่อ เพราะว่ายังไงซื้อที่ไทยก็ถูกกว่า ส่วนของที่เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นมาก ถ้าสมมุติกระเป๋าเต็ม ของพวกนี้คือจะเป็นประเภทแรก ๆ ที่เราจะเอาออกจากกระเป๋า ไม่ต้องเอาไปก็ได้ คือก็คือเสื้อผ้าเสื้อผ้าเนี่ยเรารู้สึกว่าไปหาซื้อเอาข้างหน้าก็ได้ โดยเฉพาะไปประเทศหนาว มันก็จะหาง่ายกว่า แล้วก็มือสองก็อาจจะเยอะกว่า แล้วก็พวกเครื่องเขียน โดยเฉพาะทุกวันนี้เราก็เน้นมาจดงานใน iPad เราก็แทบจะไม่พกปากกาหรือว่าอะไรที่เป็นเครื่องเขียนเลย อย่างเช่นถ้าพกกระดาษหรือสมุดเงี้ยหนักมาก ส่วนมากก็จะทิ้งไว้ไม่เอาไปด้วย แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างที่บอกไป ต่อไปแพ็คกระเป๋าเสร็จเราก็ไปที่ข้อ สาม ซึ่งก็คือเราจะมีแฟ้มแฟ้มหนึ่งเก็บเอกสารสำคัญทั้งหมดในชีวิตไว้แค่แฟ้มเดียวจะได้ไม่หายแล้วก็จะได้ไม่งง แล้วพอเก็บปุ๊บเนี่ยเราก็จะ digitize ก็คือจะสแกนทุกอย่างที่เรามี แล้วก็อัพเข้าไปใน cloud หรือว่าโฟลเดอร์ออนไลน์แล้วก็แชร์ password ให้กับ หนึ่งถึงสอง คนที่ไว้ใจได้ ก็มากก็จะเป็นคนในครอบครัว แล้วก็เอกสารสำคัญอะไรที่แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ก็แปลไว้ เผื่อต้องใช้ยามฉุกเฉินจะได้ไม่วุ่นวาย นอกจากที่เราจะ digitize หรือว่าเก็บเอกสารสำคัญไว้แล้ว สิ่งที่เราควรทำก็คือหาหมอตรวจสุขภาพ แล้วก็ขอใบรับรองแพทย์ไว้ยิ่งเฉพาะถ้าเรามีโรคประจำตัวหรือว่ามีอาการใดๆ เราก็ควรเก็บใบรับรองแพทย์ไว้ เอกสารทางการแพทย์คือเอกสารที่สำคัญและจำเป็นมาก แล้วก็ตรวจสุขภาพไว้ที่ไทยก็ดี เพราะว่ามันค่อนข้างจะถูกกว่าประเทศอื่น แล้วก็ครอบคลุมกว่า ข้อ สี่ ก่อนไปก็คือควรหาหอหรือหาบ้านไว้ก่อน เป็นนักเรียนก็อาจจะง่ายหน่อยเพราะว่าไปเรียนส่วนมากมหาลัยเขาจะมีแบบจัดแจงให้ต่อให้ไม่ใช่หอมหาลัยเขาก็จะมีหรือว่าทีมคอยช่วยเหลือเรา แต่ว่าถ้าไปทำงานหรือว่าไปในที่ที่ไม่มีคนช่วยหาบ้าน อันนี้ก็มี สอง วิธีก็คือหาไปเลยหาก่อนไปแบบสุ่มๆ Facebook Marketplace หรือว่าลอง Google เข้าไปว่าเว็บหาบ้านของประเทศนั้นๆที่ใหญ่ๆมีอะไรบ้าง ก็อาจจะดีลไว้เลยตกลงไว้เลย หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือดูราคาไว้คร่าวๆ แล้วก็ตอนไปถึงช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะไปอยู่โรงแรมหรือ Airbnb ก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปดูตัวอย่างบ้านหรือตัวอย่างห้องว่าชอบหรือเปล่า คนที่อยู่ด้วยกันหรือเมทเป็นยังไง เพื่อนบ้านเป็นยังไง แล้วถ้าเราโอเคเราก็ค่อยตกลงแบบนั้นก็ได้ แต่อย่างน้อยเราก็ควรรู้ว่าราคาค่าเช่าบ้านในตลาดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ข้อที่ ห้า ก็คือเราจะชอบโหลดแผนที่วิธีการเดินทางจากสนามบินไปที่พักให้เป็นออฟไลน์อ่ะเราถือว่าสำคัญมากเพราะเราเดินทางคนเดียวเวลาย้ายประเทศก็คือย้ายคนเดียวตลอด ดังนั้นเวลาที่เราไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเครื่องจะ delay หรือเปล่าจะมีปัญหาอะไรไหมและถ้าสมมุติว่าเราไปถึงตอนดึกๆ เราต้องไปที่พักเนี่ยเราจะได้ไม่หลงแล้วก็ไม่แบบว่าเผื่อเน็ตมันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้ไม่ดูเป็นคนหลงทาง เพราะว่าถ้าเราดูเป็นคนหลงทางเราจะตกเป็นเป้าสายตาของโจรและมิจฉาชีพทันทีเรายิ่งเฉพาะเวลาที่สถานที่ปลายทางก่อนที่จะไปที่พักอ่ะมันไม่ใช่สนามบินอะแต่บางทีมันจะเป็นสถานีรถบัสหรือสถานีรถไฟคือเราออกจากสนามบินมาแล้วใช่ไหมสถานีรถไฟตอนกลางคืนโดยเฉพาะในยุโรปนะคือสถานที่แบบขายยาอะไรเงี้ยเราเห็นบ่อยมาก ดังนั้นก็คือเราพยายามจะออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดไม่ไปยืนงมโทรศัพท์ว่าเออบ้านเราไปทางไหนเราก็จะโหลดแผนที่ออฟไลน์ไว้เลยแล้วก็ดูว่าต้องออกไปทางไหนสมมุติว่าต้องออกไปทางที่ใกล้แมคโดนัลล์อย่างเงี้ยเราก็หาแมคโดนัลล์ให้เจอออกปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเลยไม่ต้องไปแบบว่ายืนงมที่พักอันนี้ก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยนะเราคิดว่ามันก็ทำให้เรารู้สึก safe ขึ้นห้าข้อเมื่อกี้ก็คือก่อนไปใช่ไหมต่อไปเราก็จะพูดถึงห้าข้อหลังก็คือข้อที่ควรทำเมื่อไปถึงแล้ว เมื่อไปถึงต่างประเทศเนี่ยเราจะชอบวางแผนไว้เลยว่าวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเพราะว่าตารางมันจะค่อนข้างแน่นมีหลายเรื่องที่เราต้อง settle มีหลายเรื่องที่เราต้องทำข้อหกเราจะพูดถึงวันแรกวันแรกที่ไปถึงเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างเอ่อพักผ่อน <laughs> แต่ว่าก็ควรเช็คห้องว่าอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยครบไหมทั้งที่ตามที่เขาสัญญาว่าจะให้ตามที่แบบเจ้าของหอหรือว่าเจ้าของบ้านสัญญาว่าจะมีไว้มันมีหรือเปล่าใช้ได้ไหมใช้ยังไงน้ำร้อนร้อนไหมไฟเปิดได้ไหมน้ำไหลหรือเปล่าแก๊สเปิดได้ไหมใช้ยังไงแล้วก็มีอะไรพังไหมให้เช็คเช็คดูรอบๆบ้านถ้ามีอะไรที่ใช้ไม่ได้ก็จะได้จัดการให้เรียบร้อย report ตั้งแต่วันแรกๆเลยอ๋อแล้วก็ให้พยายาม learn how to use them ก็คือ เพราะบางทีแบบบางอย่างมันใช้ยากมากเลยนะ โดยเฉพาะประเทศที่ไม่พูดภาษาอังกฤษ อย่างเช่นตอนที่เราไปสวีเดน เราก็ไปเจอเครื่องซักผ้าที่มันก็ไม่มีภาษาอังกฤษเลย แล้วมันก็จะค่อนข้างงง มีแต่รูปรูปใบไม้ เราก็แบบรูปใบไม้นี่นี่คืออะไร <laughs> คือซักผ้าแบบ green green แบบซักผ้าแบบ save น้ำหรือเปล่า พยายามเรียนรู้ว่าจะใช้มันได้ยังไง ข้อที่ เจ็ด ก็คือจะเป็นช่วง สองสาม วันแรก เราจะมี list ออกมาเลยว่านี่คือสิ่งที่เราอยากทำหนึ่งก็คือซื้อซิมโทรศัพท์หรือว่าเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนซิมอะไรก็ว่าไป จัดการเรื่องเน็ต Data ให้เรียบร้อย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์จะเป็นเรื่องที่เราจัดการเรื่องแรก ๆ เมื่อไปถึง ข้อ สอง ก็คือทำบัตรต่างด้าวบัตรนักเรียนหรือว่าบัตรประชาชน เพราะส่วนมากเวลาที่เราไปในฐานะนักเรียนเขาจะไม่ได้มีบัตรให้เราก่อนที่เราจะไป คือเราไปถึงปุ๊บเราต้องไปทำบัตรอีกทีนึงเพื่อแบบสแกนนิ้วอะไรเงี้ยเซ็นเอกสารเรื่องนี้ก็ควรรีบจัดการให้เรียบร้อย ข้อสุดท้ายก็คือเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อให้ได้มาซึ่งบัตรเดบิต แล้วก็มีบัญชีธนาคารในการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ข้อ แปด จะเป็นช่วง week แรก ใน week แรกที่เราไปถึงเนี่ยเราควรทำอะไรบ้าง week แรกเนี่ยเราจะเน้นซื้อของเข้าบ้าน ทั้งของใช้และของกิน ของใช้ในบ้านเนี่ยก็จะก็ขึ้นอยู่กับว่าห้องเรา furnish ขนาดไหน มีอะไรขาดเหลือบ้าง แต่ส่วนมากที่ต้องซื้อแน่นอนก็คือพวก bed sheet ใช่ไหมแบบผ้าปูเตียงตะกร้าผ้า แล้วก็ slipper นี่คือเราซื้อตลอด ถ้าใครอยากประหยัดส่วนมากเนี่ยก็จะเน้นซื้อมือสองได้ โดยเฉพาะเมืองถ้าเป็นเมืองที่เป็น University Town University Town เนี่ยก็คือเมืองที่เป็นเมืองมหาลัยเลย ก็คือทั้งเมืองนั้นอ่ะก็ส่วนมากก็จะมีตึกมหาลัยเต็มไปหมด ประชากรเกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของเมืองก็คือนักเรียนนักศึกษา ตลาดของมือสองในเมืองลักษณะเนี้ยจะเป็นตลาดที่บูมมาก เพราะว่ามันจะมีคนย้ายเข้าย้ายออกตลอดเวลา ทุกคนก็คือเปลี่ยนผลัดความเป็นเจ้าของของสิ่งของต่างๆ ตลอดเวลา เช่นกัน ตั้งแต่เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์หรือว่าแบบแม้กระทั่งหนังสือเรียนมีหมดทุกอย่าง แล้วก็ส่วนมากเนี่ยเขาจะดีลกันใน Facebook หรือว่าอะไรที่เป็นออนไลน์ ก็ดูดีๆ ระวังโดนหลอก แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าเมืองมันเล็กส่วนมากก็ไปเจอเขาได้เลย แล้วก็แบบซื้อขายกันตรงนั้นได้หมวดของกินเราจะเน้นอะไรที่มันทำกินง่าย อะไรที่แบบขนมปังแฮมชีสนม อะไรที่เอามาทำพอให้ประทังชีวิตในช่วงสัปดาห์แรก เพราะว่าเวลาที่เราย้ายไปต่างประเทศ บางประเทศอะกินข้าวนอกบ้านทุกมื้อมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันแพง อาจจะซื้ออะไรที่มันทำง่ายๆ อาจจะยังไม่ต้องเยอะ เพราะว่าอาทิตย์แรกน่าจะยังไม่ค่อยมีเวลา ข้อที่ เก้า ก็คือภายในสัปดาห์แรกหรือ สอง สัปดาห์แรก เราจะเริ่มเดินทางสำรวจรอบละแวกบ้าน เพื่อจะดูว่าจากบ้านเราไปสถานที่สำคัญต่อไปนี้ เดินไปทางไหนใช้เวลาเท่าไหร่ หนึ่งก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตเอาไว้ไปซื้อของกินเข้าบ้าน ร้านขายยา สถานีตำรวจ ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคาร โรงพยาบาล สถานีใกล้บ้านไม่ว่าจะเป็นสถานีบัส หรือสถานีรถไฟ หรือว่าสถานีรถราง tram คาเฟ่แล้วก็พวกร้านอาหาร ร้าน convenience store แล้วก็ร้านไทยหรือว่าร้านเอเชีย ก็จะเป็นที่ฝากท้องและจิตวิญญาณของเราในการไปอยู่ต่างประเทศ เวลาไปดูทางหรืออะไรพวกนี้ก็ดูด้วยว่าร้านพวกนี้เปิดปิดกี่โมง แล้วก็เปิดวันอาทิตย์หรือเปล่า อย่างเช่นในยุโรปหลายประเทศบางร้านก็จะไม่เปิดวันอาทิตย์ เราก็ต้อง take note ดีๆ จะได้ไม่หิวเหมือนเราตอนที่ย้ายไปเยอรมันอ๋อแล้วก็อย่าลืมดูทางไปที่ทำงานกับที่เรียนด้วย แล้วก็พอเราเดินสำรวจทางพวกนี้เราก็ให้คิดถามตัวเองว่าเราควรจะซื้อจักรยานดีไหมสำหรับคนที่ปั่นจักรยานเป็น เพราะว่าจักรยานก็ ช่วยได้เยอะมากในการทุ่นแรง โดยเฉพาะในหน้าหนาวหรือหน้าร้อนที่อากาศมันหนักหน่วงมากๆ แล้วก็มันช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางและการสัมผัสอากาศที่ไม่พึงประสงค์ แล้วจักรยานถ้าจะซื้อแนะนำให้ซื้อเป็นแบบที่มีตะกร้า ก็คือจักรยานแม่บ้าน เราว่ามัน practical มากเวลาไปซื้อของ หรือว่าเวลาแบบไปไหนมาไหนก็เอาของใส่ตะกร้าไปได้ มันก็ช่วยได้เยอะ ถ้าจะมาแบกเป้แล้วก็ขี่แบบ road bike อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อย practical สำหรับเรา เราจักรยานล้มบ่อยมากตอนที่ขี่ road bike เพราะว่าไม่ชิน แล้วก็ด้วยความที่ต้องแบกกระเป๋า มันก็หนัก ร่างกายมัน balance ไม่ค่อยได้ ข้อสุดท้ายหลังจากที่ไปอยู่ประมาณ สอง สัปดาห์ถึงประมาณ หนึ่ง เดือน เราจะเริ่มทำ checklist เพื่อเช็คว่าเราเริ่มปรับตัวทางกายภาพเข้ากับที่แห่งนี้ได้หรือยัง checklist เนี่ยส่วนมากเราจะทำเองไม่ได้อิงใคร แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอิงของที่เราทำแต่เราคิดว่ามันจะช่วยให้เราให้ความสบายใจกับตัวเองว่าโอเคเราเราเริ่มปรับตัวได้แล้ว แล้วก็แบบตบไหล่ตัวเองแล้วบอกว่าเก่งมาก checklist ของเรามีอะไรบ้าง เราสามารถเดินไปที่เรียนหรือว่าที่ทำงานโดยที่ไม่หลงทางได้หรือยัง โดยที่ไม่ต้องเปิด map เดินเหมือนแบบคน local ก็คือเดินเหมือนรู้ทาง ถัดมาก็คือเวลาที่เราขึ้นรถบัสหรือรถไฟ เราสามารถขึ้นโดยที่ไม่ดู map หรือว่าไม่ไม่ใช้แอปได้หรือเปล่า แล้วก็แบบไม่เหงื่อออก เพราะว่าเป็น anxious <laughs> เพราะว่าเป็นกังวลว่ากลัวจะลงผิดป้ายหรือว่าขึ้นผิดทาง อีกข้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราเริ่มปรับตัวได้แล้ว ก็คือเราจะเริ่มรู้ว่าโซนต่างๆในซูเปอร์มาร์เก็ตประจำของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วโซนต่างๆอยู่ตรงไหน เวลาจ่ายเงินเนี่ยจ่ายยังไง เพราะบางทีมันมี self check out ไง มันมีแบบให้จ่ายเงินตอนออกเองอ่ะชั่งน้ำหนักผลไม้ชั่งอะไรยังไง จ่ายเงินยังไง อันนี้ถ้าเราแบบเริ่มชินแล้วเราจะรู้สึกว่าอุ้ยเราเริ่มปรับตัวได้แล้ว อีกข้อหนึ่งก็คือเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งของต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยใช้ยังไง อย่างเช่นเครื่องซักผ้าที่มันมีรูปใบไม้เนี่ยมันคืออะไร มันใช้ยังไง เออใช้เครื่องซักผ้าใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่ หรือไม่ก็เปิดแก๊สยังไง เพราะว่าแก๊สแต่ละที่ก็เปิดไม่เหมือนกัน บางที่แก๊สหรือว่าเตาอ่ะชอบตัดปิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย พอเรารู้สึกว่าเราเริ่มชินกับมัน เราก็จะเริ่มตบไหล่ตัวเองแล้วก็บอกว่าเก่งมาก เราเริ่มปรับตัวได้แล้ว ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ สิบ ข้อควรทำเมื่อต้องย้ายประเทศ ถ้าใครมีข้อแนะนำเนาะหรือว่าเคยย้ายประเทศแล้วก็รู้สึกว่าเราพลาดอะไรไปก็ลองบอกมาในคอมเมนต์ได้ หรือว่าถ้าใครคิดว่าอะไรที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลย แต่คิดว่าเป็นประโยชน์มากก็แชร์มาให้เราฟังได้เช่นกันในคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย